สวัสดีจากฮอลแลนด์ค่ะ เพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้ชัญญาจะพามาชมสวนในต่างแดนค่ะ เราเปลี่ยนแปลงเยอะหลายๆอย่างเดี๋ยวมาดูเลยนะคะ อันนี้เราทำซุ้มผักค่ะ กันพวกนกมันมา ถอน ถอนต้นต้นคะน้าต้นผักเรา ปีที่แล้วเราไปเที่ยวกลับมา สวนไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ก็เลยต้องเนี่ยมาทำตาข่ายกั้นไว้ เป็นกรงขังผัก <laughs> กรงปลูกผัก เห็นไหมคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกรงเนี่ย <laughs> ตอนแรกคนเพื่อนเพื่อนมาเที่ยว เขาบอกเธอจะเลี้ยงไก่เหรอ <laughs> บอกไม่ใช่ ปลูกผัก กันกันนกค่ะ ตรงนี้เราก็ทำ เดี๋ยวเราจะมีปลูกผักแล้วค่ะ แต่มันยังไม่เกิดเยอะ ยังเพิ่งจะเดือนเมษายนอยู่ค่ะ วันนี้วันที่สามสิบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้นนี้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบันได บันไดไม้ค่ะ อันนี้มันสั้น มันเตี้ยไป เราทำ ก๊อกน้ำใช่ไหม สายน้ำ ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้ก็ทำที่จะใส่ ด้านบนจะปลูกฟักฟักทองกับต้นบวบค่ะ ตรงนี้เราก็ทำ ไว้ปลูก พริกจะเอาพริกมาปลูกตรงนี้ค่ะ เอากระถางมาวางวางเนี่ย อันนี้คือต้นกระเทียมค่ะ เราเอามาปลูกตั้งแต่เดือน เดือนอะไร เดือน September นะ เอ่อ กันยายนค่ะ ประมาณนั้นละ นี่ตั้งกันยาตุลาพฤศจิกาห้าหกเดือนแล้ว <laughs> ไม่รู้จะติดหัวไหม ถ้าติดเราจะเอามาให้ดู ถ้าไม่ติดเราก็จะไม่ให้ดู <laughs> เดี๋ยวพามาดูกรีนเฮาส์เล็กๆของเรา มีผักอะไรนะมาดูเร็ว ทาร่า ต้นปีอยู่นะคะ เนี่ยเมษา ใกล้จะได้กินแล้ว อันนี้มันเป็นมาจากประเทศอิตาลีค่ะ โรโรมาสลัดใช่ไหม ใช่แล้ว มีสองสี ให้ดูสีม่วงด้วย เล็กๆอ่ะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้คือผักชีของเราค่ะ ผักชีไทย คนไทยปลูกนะคะ เรียกผักชีไทย หอมมาก ใกล้จะได้กินแล้ว อืม อันนี้คือคะน้าของเราค่ะ ชยาเป็นคนเพาะเองนะเนี่ย ติดกันเลยเยอะมาก กลัวมันไม่ขึ้นค่ะ หยอดไปเยอะ เม็ดมัน เรามีเม็ดเยอะ เราก็เลยหยอดเยอะ ให้ดูค่ะเนี่ย เราจะเปิดตะขอขึ้น เดี๋ยววันนี้ชยาจะตัดผักด้วย เห็นไหมมีตะขอเกี่ยว มันก็ง่าย ง่ายสำหรับเรา มาดูผักกันเลย อันนี้คือรุกลาค่ะ ร็อกเก็ต มีหลายพันธุ์ พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ อันนี้กินได้ละที่ต้นใหญ่ๆเนี่ย อันนี้เป็นของวาซาบิ จะเผ็ดๆ อันนี้เราปลูกประมาณเดือนมีนาค่ะ เราจะใส่ greenhouse ลงไปก่อนตอนแรก พอเขาโตแล้วเราก็ เอาออกแล้วก็มาเอาตะข่ายมาใส่กันกันนกค่ะ อันนี้อายุเขาประมาณ ห้าอาทิตย์แล้ว ชาจาก็เก็บไปกินห้าครั้งแล้วด้วย เก็บกินตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเมษา ตรงนี้จะเป็นหัวผักกาดแดงค่ะ เรดิส มีนี่ใกล้จะได้กินแล้ว เป็นหัวแล้วค่ะเนี่ย พันเนี่ย เริ่มเป็นหัวแล้วเห็นไหมคะ แดงๆแล้วเนี่ย โผล่ดินขึ้นมาละ อันนี้คือมิซูน่าของญี่ปุ่นค่ะ เขาจะมีสีเขียวแล้วก็ พันธุ์สีแดง อันนี้เป็นสีแดงค่ะ มิซูน่าญี่ปุ่น อีกพันธุ์นั่นคือเป็นผักกวางตุ้งค่ะ เรามาปลูกครั้งแรกเลย ก้านเขาจะออกสีม่วงๆ นี่ greenhouse ของเราค่ะ มาดูเลยว่ามีอะไรตรงเนี้ย อันนี้เราปลูกพริกไทย พริก พริก <laughs> พริกจินดา แล้วก็มีพริกสเปนด้วยค่ะ สี่ห้า ห้าหกต้น ไม่ใช่สี่ แปดต้น มาดูมะเขือเทศค่ะ เอามาปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ละ ปกติมันจะอยู่ในบ้านนั่นแหละ พออากาศมันเริ่มดีเราก็เอามาไว้ข้างนอก กลางคืนเราก็จะเอาพลาสติกลงมาก่อน ให้เขาไม่หนาวมาก ปีนี้เราก็ทำหลังคาให้ มะเขือเทศด้วย กันฝนให้เขาค่ะ เพราะว่าถ้าโดนฝนมากๆแล้วมันจะเป็นเชื้อราเขาก็จะตาย เราก็จะไม่ได้กินมะเขือเทศ ทำไม่ไม่แพงนะคะเนี่ย เป็นพลาสติกถูกๆ แล้วก็เอาไม้ ก็แข็งแรงอยู่ นี่คือต้นแอปเปิลแอลสตาร์ของเราค่ะ กำลังมีดอก กำลังติดลูก ปีที่แล้วได้ตั้งสามสี่ลูกนะ มีดอกเยอะเหมือนกัน แล้วกลิ่นหอมๆด้วยค่ะ มาดูลูกฟิกซ์ค่ะ ลูกมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งของชัญญา มีลูกดกมาก เห็นไหมคะ ปีนี้จะได้กินเยอะหรือเปล่า ปีที่แล้วได้เจ็ดแปดลูกนะ เยอะมากค่ะ ชัญญานับดูแล้วได้ประมาณ ร้อยห้าสิบกว่าลูกนะ ดกจริงๆ ไม่รู้จะได้กินถึงห้าสิบลูกไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ อันพุ่มนี้จะเป็น เอ่อ เรดเบอร์รี่ค่ะ สีแดง เดี๋ยว มีลูก น่าจะมีลูกเยอะอยู่ปีเนี้ย ดอกเต็มเลย พุ่มนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ป่า อันนี้เขามาจาก พันธุ์มาจากแคนาดาเขาว่าเงี้ย ลูกก็ไม่โตหรอก ปีที่แล้วก็ได้กินเยอะอยู่ ปีนี้ก็มีดอกเยอะ นี่เราเราขายกันไว้ละ กลัวนกมากิน ต้นนี้คือต้นราสเบอร์รี่ค่ะ เขาจะมีหลายสีค่ะอันนี้มันจะออกผสมผสานกัน มีเยอะเราทำตรงนี้แล้วก็ด้านโน้นด้วย ต้นนี้ก็สูงมากแล้วก็มีดอกเต็มเลยค่ะ อันนี้กำลังจะติดลูก ตรงโน้นเห็นไหมมีลูกน่าจะมีลูกเยอะอยู่ปีนี้ เดี๋ยวมาดูต้นมะเขือเราค่ะ ปกติจะอยู่ในบ้านนะเนี่ย เราจะออกมาให้เขาตากแดดรับแดด ประมาณสักสองอาทิตย์เราก็จะไปลงหลุมตรงโน้น ลงในสวน นี่ต้นเล็ก มินิอยู่เลย อันนี้สีม่วง อันนี้สีเขียว ดูน่าสงสารมาก นี่เป็นพวกต้นพริกที่เราจะไปปลูกใส่ในกระถาง วางตรง เขาเรียกอะไร ตรงไม้ตรงโน้นอะ <laughs> ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เหมือนปีที่แล้วแหละ แต่ก็น่าจะได้กินอยู่นะ เดี๋ยวจะไปตัดผักสลัดกันค่ะ มาช่วยกันเก็บแล้ว วันนี้จะถูกตัดแล้ว <laughs> เมื่อวานก็ตัด ตัดทุกวัน กินสดๆเลย อู้ใบโตมากเลย อันนี้ ไบโอ บีโอ ก็ออร์แกนิกนะคะ ผักของเราปลอดสาร กินแล้วสุขภาพดี ไม่ ไม่ป่วยไข้ สีเขียวๆมีคลอโรฟิลเยอะค่ะ ดีกับ สุขภาพเรากิน กินเหมือนกระต่ายเลย ตัดมานานแล้ว รู้สึกเหนื่อย หาเก้าอี้มานั่งก่อนค่ะ ฟังเสียงนกด้วย บรรยากาศดีมาก ตัดเสร็จแล้วค่ะ ตากล้องก็มาช่วยตัด ทำเป็นสลัดมิกซ์ เอาทุกอย่างผสมผสานกันเลยค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ตากล้องชยาเขาก็จะไม่กิน เขาก็จะกินแต่ผักที่มันไม่ขมอะ <laughs> พวกร็อกเก็ตเนี้ยเขาก็จะไม่กิน ชยาก็เอามารวมๆกันเลย จะได้กินทุกอย่างดีกับ ตับด้วยค่ะ ผักที่รสขมๆอะค่ะ ตับชอบนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างก่อน สดๆจากสวนค่ะ ผักปลอดสาร ผักอินทรีย์บีไบโอ เดี๋ยวมาล้างผักกันค่ะ เปิดให้น้ำผ่านแล้วก็ไม่ต้องล้างนานมากนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีดิน สะอาด ล้างสะอาดแล้ว เดี๋ยวจะสาธิต การทำ น้ำออกจากผักค่ะ เดี๋ยวจะไปปั่นนะคะ จะได้เก็บไว้นานๆได้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะปิดฝาค่ะ ชยาก็จะหมุนนะคะ เห็นไหมน้ำก็จะไหลออกมาตรงเนี้ย ผักก็จะไม่มีมีน้ำ มันจะเก็บไว้ได้หลายวันค่ะ แต่กินสองวันก็หมดแล้วล่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เทน้ำออก น้ำเยอะนะ เดี๋ยวทำอีกรอบ ก็จะหมุนประมาณสักสองรอบค่ะ น้ำเขาก็จะออกหมด ผักของเราก็แห้งดีแล้วค่ะ ก็ไม่เปียกไม่แฉะ ถ้าบางร้านที่เขาขายนะคะ น้ำเต็มเลยแล้วก็จะผักจะเน่าเร็ว อันนี้มันจะเก็บได้หลายวันเป็นอาทิตย์ แต่ว่าถ้ากินเก่งๆก็สองวันก็หมดแล้วค่ะ ถุงเราก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไป หล่นเลย น่ากินไหม สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีทุกอย่างเลย กินเองแล้วมีความสุขค่ะ ปลูกเองกินเอง ก็ให้ดูแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆก็ลองไปปลูกผักกินเองนะคะ ใครยังไม่เคยปลูกผัก มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก ประมาณ สี่ห้า อาทิตย์ก็ได้กินบางบางชนิดนะคะ บางชนิดก็จะนานหน่อย อย่าง ไอ้รุกลาที่เป็นบาซาบิอ่ะ ก็จะประมาณแปดอาทิตย์ถึงจะได้กิน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ Follow Joy ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หาดู บาย